สวัสดีครับบัดนี้วันที่11กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่40ที่ข้าพเจ้าในสรารวุฒิธรงามาก่อพระวายเสียงสดหยายาพระสวดพระระลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพระบุตรบุธาธรรมพบุตรสังฆบูชาและอาจารย์ญาบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าตงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาลึกจดจ่อในพระละแวนชนะในบุตรสวนอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบุตรส่วนจงนุ่เดวดาสะมันตาจักกาวาลิสุอัตตะคันตุเทวตาสัทธมังมูลิราชัสสุนันตุสขามโมกตังสักเกกาเมจารุเปกคีรีสิกขารัตเตจะตะลิเควิมาเนีทิเปรัตเตจะคาเมตาลุวะนาคาเหตุคาหะเนเเคหาวัตุมหิเคเตคุมมาจายันตุเทวาชลาทะละ วิสเมยคะคันทับพระนาคาจินทัตตาสังเกยังมุนิวาระวจจะนางสาธะโวเมสุนันตุธรรมสัมธรรมะสาวนการโยยปัันตาธรรมสาวนการโยยปัันตาธรรมสาวนการอายปัตันตาสองบทบูชาพระรันตาเตยอิมินาสกาเลนะพุทธังอริปุชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังกังอริปูชยามะ สามบทกาบะลาลาไตอรหลังสัมมาสัมพุโตภะควะพุทธะมหันตังอภิวัติมิสวาขาโตภะตาธโมธรรมนัมมัทามิสุปฏิปันโนภะโตสาวะสังโฆสังฆนัมามิสี่บทส่วนนมการสีดิคถานะโมตัสัพภะโตระโตสัมมาสัมพุทโธสานโมตัสัพภะโตระโตสัมมาสัมพุทโธสานโมตัสัพภะโตระโตสัมมาสัมพุทโธสั ห้าบทสวดตาสาคมนาปาฐะพุทธังสานังกชามิธรรมังสานางกชามิสังฆังสานังกชามิทุติยมปีพุทธังสานางกชามิทุติยมปีธรรมังสานางกชามิทุติยมปีสังฆังสานังกชามิตติยมปีพุทธังสานางกชามิตัิยมปีธรรมังสานางกชามิตัิยปีสังฆังสานังกชามิหกบทสวดจะสัจจะกิยคถาน้าที่เมสานังยังพุทโธเมสนางวรังเอเตนะสัจจะเวสีนะสวดที่มีหตุสัพพะ นาทีเมสานังยังธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจะเวทชเชนะสุทิเมของตัสัพพทานาทีเมสานังยังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวัชินะสุทิเมของตัสัพพทาเจ็ดพุทธานุสติอิสิปิโสภะควาอรังสัมามนุปโธวิชาจารณะสัมปโนสุโตโรรักวิทูรุตโรบุริสธรรมมาสาราติสัทาเทวมนุสสานังพุทโธภะควาติแปดธรรมานุสติสวะขาโตพุทตาธรรมโมสันธิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกจตังเวทิโตวิญญูหิติ เจ้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนมัตโตสาวะวสังโฆชุปฏิปันโนมัตโตสาวะวสังโฆยายาปฏิปันโนมัตโตสาวะวสังโฆสามีจิปิปันโนมัตโตสาวะวสังโฆญาติจังจัตตาริปุริสาย,ยุคานิอัตตถุริสะป,ปุคาราเอสะพะโตสาวะสังโฆอาุนโยปา,าลุะละนโยทักกินโยอัญชลีกลานิโยนุตระลัมุญญเกตังโรกัสาติสิบรัตนสูตรญาณิแทปูตานิสัมมาคาตานิพุมมา นิวายานิวะอัตตฤกขสเพวะปูตาสุมาณาะวันโตอาโทปิสักกัจจสนันตุภาสิตังตัสมาหิปูตานิสาเมทะสเพเมตังกะโรทะมานุสิยาปชายะธิวาจะรัตโตจหรันติเยพเดงตัสมาหินเนลักขะทะอปะมัตตาจังกิติวิตังอิทะวาหุรังวาลักเฆสุวา ยังรัตนังปณิตังณโนระมังอัิตะหาคาเตนะอิตัมปิพุทเธรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติโหตุขายังวิรคังอามะตังปณิตังยะทัจคาสกายะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณธรสมาธิกิจิอตัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติโหตุยาพุทธเศโตปะริวันณยีสุจิงสมาธิมานันตะดิกัญญะมาหุสมมาทินาเตนะสะโม นาวิชติติธรรปิธรรมเมตนักบริตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตท,ทักขินเนยะสุขตาสะสาวกาเอเตสุกินานิมาปร,รานิอิทัมปิสังเคตะนังบรริตังเอเตนะสัจเจนะส,สวัติโหตุเยสุปายุตตามะนะสาธรรมเฮนะนิกามิโนโคตมะสาสา โคตะมะสาสะนำหิเตปฏิปัตตาอะมะตังวิคายะหะระถาโมทานิพุติพุติชะมานายกัมปิสังเคตนังบริตังหิเตนะสัจเจนะทวัตติโมตุยติตทะคีโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตุมพิวัติภิอะสัมปะกัมปิโยตัตถุมังสัพพุริสังวะฮามิโยอริยะสัจจานิเอเวอะ เวจะปัสติธรทำปีสังเกตจตางปริตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโมตุเยริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเจโหติปุสัปะมัตตาณเตภะวังอัตมะมาทิยันติธรทำปีสังเกตจตางปริตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโมตุสหาวาสทาสานะสัมปะไยยะตยะสุธรรมาทิหิตาภะวัน ติสัก,กายทิฐิวิธิกิชิตตจะศีละพะตังวาปิยะทัตถิกิจิจารุหะปายเยหิจาวิปปุตโตชะจะชะจาพิธานานิอาภะโภกาตรงทำเป็นสังเกตเลยรัยตนังปาณิตังเอเจนะสเจนะสวัติโหตตกิจจาปิโสกมังการโรติปาปกังกา,กายเยนะวาจายุตเถเจตาสาวาอาภะโภโสตสา,ตา,สาปะพิชธา,ายะ อาภัพตาทิทะปะทะสาวุตายตําปีส <Th> ังเกตนางมณิตังเอเจนะสัจเจนะสวัสดีโหตุวานัปปคมเพยยัตถาภูสิตะเกกิมหาณมาเสปะทะละหมิงกิมเหตตุทปะมังธรรมะวรังอเทสยินิพานะคาเมงปะมังหิตายะอิตัมปีพุทเถตนางมณิตังเอเจนะสัจเจนะสวัสดีโหตุวะโรวะรัญยูวะระโทวะราหะโรอนุตตะโลธรรมะวรังอา เจใส่ทำปีพุทธเจตนังปริตังเอเตนะสัเจนะสวัสดิ์หอนตุขีนังกรุณังนะวังนะทิสะพระวังวิรัตตะกิตายะติเกภาวะพระวะสะหมิงเตหินาพีชาอะวิรุหะอิชนธาหิพันติทีลายะอะยัมปะทีโปิทมปิสังเกตตนังปริตังเอเตนะสัเจนะสวัสดิ์หอนตุยานิทับปุตานิสรรมาคาตานิปุมมานิวายานิวะอัตตะลิเก ท่ากระทังเทวะมนุสสัพูจิตังพุทธังนามัสสามะสมาธิหัตุญาณิท้ปุตตานิสมาคาานิปุหมานิวายานิวะอัตตาลิเกตตากระทังเทวะมนุสสัพูจิตังธรรมังนามัสสามะสมาธิหัตุญาณิท้ปุตตานิสมาคาานิปุหมานิวายานิวะอัตตาลิเกตตากระทังเทวะมนุสสัพูจิตังสังฆังนามัสสามะสมาธิหัตุสิบเอ็ดอารดานาบิยาปะริศ สพะโรคะวินิมุตโตสภะสันตาปวัชิตโตสพะเวลามติกันโตนิพุตโตจะตุวังภาวะสัพพิิโยวิวัันตุสัพรโรโควินาสตุมาเตภาวะวันตารายโยสุขีทิคายุโกภาวะอภิวาทานาสีรีสานิจจังพุทธ,ธาปัจัยยินโนจะตารโรธ,ธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขงพราง 12. อาทธิตตปริยาสูตรเอวามีสุตังองกังธรรมยังปะกวะาายายังวิหารติคายา สีเสสัตทิมพิโกรสหัสเซนาตันตะลโคภควาพิโกรอามันเตสิสศพังพิโเวอทิตังกิจจังกิจจะพิโเวสศพังอทิตังจากขงพิโเวอทิตังรูปาทิตาจากขุยานังอทิตังจากขุสปสโสทโตยมิตังจากขุสปัสสปัตยาปัจจติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขมารุขังวาตามปิตตังเกณฑ์นัตตังอทิตังราหกินาโตสขินาโมกินาอาทิตตังชาติยาชะอรามารณีนะสสกิหิปุริเทวีหิตุกิหิตโทมาสีอยุยาสีทิตันติวัธามิ โสตังทิตังสัทธาทิตางโสตัวิญญาณังทิตังโสตสัพโสทิโตยัมปีตังโสตังสัปสัปติยาปัจติเวทายิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปีตังเกินาทิตังทิตังราคะกินาโตสกินามงกินาทิตังชาติยาชะอุรามะริระสกิงหูปิทเทปิทุกิงหิทุมาสีอุปยาสีทิตังติวัตามิคานาทิตังคันธาทิตาคานาวิญญาณังทิตังคานาสัพโสทิโตยัมปีตังคานาสัปสัปติยาปัจติเวทายทิตังทุกขังวาทุุกกขขังวาาทม ตัมปีทิตังเกนาทิตังอนทิตังราคะขินาโตสักินามโมกินาทิตังชาติยาสศรษมานารณสุกิหิปิเทวีหิตุกิหิตตุมาเตหิอุปยาสิทิตันติวัฒมิชิวะหาทิตาราสาอทิตาชิวหาวเวนังทิตังชิวหาสปะโสทิโตยัมปีตังชิวหาสปะสปะตยาปิถติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขามาทุกขังวาตัมปีทิตังเกณฑ์นาทิตังอนทิตังราคะขินาโตสักินามโมกินาทิตังชาติยาสศระมา ระเนนะโสกีบริเทวีท e ุกีโดมาศีอุปยาศีทิสันติวัฒมิกายโยทิโตโพทพาทิตากายวิยนังทิตังกายสัพพโสทิโตจัมบีทางกายสัพพสัพติยาประจติเวทายจัมทุกขังวาทุกขังวาทุกขวาทุขังวาตามปีทิตังเกนฑ์ทิตังทิตังราคะกินาโทสกินาโมกินาทิตังชาติยาเสารามาลัยนะโสกีบริเทวีทุกีโดมาศีอุปยาศีทิสันติวัฒมิมะโนทิโตธรรมาทิตามโนวิยนังทิตังมโนสัพโสทิโต ยำปีทางมโนสปัสสปัตยาปัจติเวทายิตังทุกขังวาทุกขังวาทุคามาทุกขังวาตามปีทิตังเกียรตินทิตังทิต,งทตังราคะกินาโทสกินาโมกินาท,ท,นามมทิตังชาติยาชกุรามราระเนเธธนัตของเอไปดิเทวีโลกเกตวมัสเซหิวปยาสีทิฏฐิวัธามิเอวังปัสสาวปิโกเบสตวาอริยาสาวะโจกจักขุสัมมิงปินิ้เป็นทันติปูเปสุเปนิ้เป็นทันติจักขุวิญญาณีปินิ้เป็นทันติจักขุสัมปัสเสปินิ้เป็นทันติยำปีทางจักกุสปัสสปัตยาปัจติเวทายิตังทุกขังวาทุกขังวา ตัอสมิงปีนิพินทนติโสตสมิงปีนิพินทันติสัทเทสุปีนิพินทันติโสตวิญญาณนิปีนิพินทันติโสตสัพปัสเสปพนิพินทนติยามปีตังโสตสัมปัสัปปะยาปัจติเวทัยทังลุกขังวาลุกขังวาลุกขมาสุขังวาตัอสมิงปีนิพินทันติคานนาสมิงปีนิพินทันติคันเทสุปีนิพินทันติคานาวิญญาณนิปีนิพินทันติคานนาสัพปัสเสปพนิพินทันติยามปีตังคานนาสัปปะสัปปะเัยัังงุขวาุขังงวาาุุขขมัจจตัสมิปิินนพติ ชีวหายปีนี <spell out alay as> ้เป็นทันติราเซสุปีนี้เป็นทันติชีวหาวิญญาณในปีนี้เป็นันติชีววาสัพพะเสปีนี้เป็นันติยามปีทางชีววาสัพพะสัพพัยาปฏิติเวทายังสุขังวาทุกขังว่าทุขมาสุขังว่าตันึงปีนี้เป็นทันติกายสักปีนี้เป็นทันติโพทับเพยสุปีนี้เป็นทันติกานะกายะวิญญาณในปีนี้เป็นทันติกายยักษ์สัพพะเซปีนี้เป็นทันติยามปีทางกายสักษ์สัพพะสัพขัจยาปนิติ วิญญาณนิปินิปินันติมโนสปัสสินิปินันติยมปิทางมโนสปสปัตยาอุปัชติปิชายตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวะสัตสิงปีนิพินสันตินิปิตังวิรัชติวิรคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยานังหุติขีนาชาติวิสิตังพระหะมะจะริยังปตังกะละนียังนาปังอิทัตตาญาติปะชานาติติอิทธะมโวจะภควาอัตมะนา เจพิคุพคโตภะสิตังพิณัทงยมัสมิจจะปานะเวยาปารลสมาปัญญามเนตัสสะภิกขุสหสัตสะอนุปทายะอาสะเวหิกิตตานิมิมุจิงสุติสิบสามนัตตลักนาสุตังเอวเมสุตังเอกังธรรมยามขภาวพราละนาสิยังเวรติอิทีปิปัตตเนมิคตเยตันตละลักโผขภาปจะวักขิเยภิกขุอะ มันมาเตสิรูปังวิกเวนันตารูปาจะหิตังวิกเวอัตาพระวิสานะยิทังรูปะพญาสังวัตยะรับเปนไดจักรูเปเองเมรูปังหัตัวเอเมรูปังโมสิติยัสมาจักรวิกเวรูปานันตาสัสมารูปาปัฏยะสังวัตตินัจลปัติรูปเอเมรูปังหัตัวเองเมรูปังโมสิติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทังวิกเวอัตาพระวิสานยิทังเวทนาปัฏยะ สมวัตยยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาของตัวเองเมเวทนามาหุสิติยะสมาจโคมพิกเวเวทนานันตาตสมาเวทนาปัญญาสังวัตติน่าจะรับปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาของตัวเองเมเวทนามาหุสิติสัญญานันตาสัญญาต่ยีทังพิกเวอัตาภะวิสานายิ่ทังสัญญาปัญญาสังวัตตยะรับเพทะจะสัญญาะเอวังเมสัญญาของตัวเองเมสัญญามาหุสิติยะสมาจโคมพิกเวสัญญานันตาตสมาสัญญาปัญญาสังวัตติ นาจะรบปฏิส er ัญญายาเอวงเมสัญญาหัวตัวเอวงเมสัญญาเมวสิติสังกรานันตาสังกรานติทางวิกเวอัตาพระวิสังสุนายตังสังกราปพันธยะสังวตยุงลับเพรชจัสังคาเรสุเอวังเมสังกรานหัตัวเอวงเมสังกรามาเหตุสุติยะสมารจะโควิกเวสังกรานันตาต่อสมาสังกราปพันยะสังวตสังวตตันตินาจารบปฏิสังคาเรสุเอวงเมสังกราของตัวเองเมสังกรามาอาเหตุสุติ วิญญาณนันตาวิญญาณเจตยิ้งทางวิกเวอัตตาภรวิสานายิ้งทางวิญญาณอภะธายสังวัตตยะรับเพทาจาวิญญาณเอลเมวิญญาณหองตัวเองเมวิญญาณมาหุสิติยศมาจาโควิเววิญญาณนันตาต่อมาวิญญาณพระธายสังวัตติและจารปติวิญญาณเอลเมวิญญาณหองตัวเองเมวิญญาณมาหุสิติตังกิงเมธาปิเกเวรูปานิจาวานิจาวาติจังมันเตยามันานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังมันเตยามันานิจังทุกขังวิปปลิณามะธรรมังกำลังนุตุงงเเตัมะอโสหา มาสมิเอโซเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมายาถาปิกเวเวทนานิจาวาอิจาวาตินิจาพันเตยามานานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยามานานิจังทุกขังวิปิลินามัะธมังกำลังนุตังนามานุปัสสีุงเอตังมะมะเอโซหะมัทมิเอโซเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมายาถาปิกเวสัญญาณิจาวาอิจาวาตินิจาพันเตยามานานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเต ยามนานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกำลังนุตังสัมมานุปัสสีตุงเอตังมะเอโสหามัสเมเอโสอัตตาิโนเหตังปันเตสังกิงไมดับถิโกเวสังกรานิจาวานิจาวาตินิจามันเตยามนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังมันเตยามนานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกำลังนุตังสัมมานุปัสสีตุงเอตังมะเอโสหามัสเมเอโสเมอัตตาิโนเหตังปันเตตังกิงไมลับอิโกเววิญนานิจาวานิจาวาตินิจาวันเตยามนานิจังทุกขังวา วิปริณามาธรรมังกำลังนุตังสรรมานุปปติตุงเอตังมะมะเอโซหามัสมิเอโซเมอัตติโนเอตังพันเตตัตมาติหะพิเกเวยังกิจิรูปาติตานาคาตาปัจจุปันัาอชมาตังวาปิตวาโอลาลิกังวาสุมังวาหินังวาปินิตังวายันทุเลสันติเกววาสพังรูปังเนตังมะเนโซวัสมินัมเมโซอัตติเองเมตังยถาภูตังธรรมปฏิยัติยัติทัตพังยากาจิเวทนาอัติตนาคาตาปัจจุปันาอัชมตา วาพิทวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปานิตาวายาตุเลสติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะเนโตหามัธมีนาเมโตอัตตาติเอวังเมตังยถาปุตังสรรมปัจจายะทัตถังยากาจิสัญญาอติตานาคตาปัจจุปนาธรรมตาวาพิทวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปานิตาวายาตุเลสติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะเนโตหามัธมีนาเมโตอัตตาติเอวังเมตังยถาปุตังสรรมปัจจายะทัตถัง เยเกจิสังกรลอาติตนาคัตตาปัจจุบันาชมาตาวาพาหิตาวาโอราลิกาวาสุตุมาวาหินาวาปานิตาวาเยตุเลสเกวาสเปสุขราเนตังมะเนโซธรรมะสมีะเมโซอัตตาติเอวเมตังยัตถปุตังสมัตปฏจายะทัตตพังยังกิจิวิยานังาติตนาคัตตาปัจจุบันาจามตังวาพาหิตาวาโอ ราร e. ิก am ังวาตุมังวาหินังวาปานิตังวายันทุเรศติเกวาสัพพังวิเอนังเนตังมะมะเนโซหามัสมิณะเมโซอัตตาตีเอเมตังยะถาภูตังสมัตปัจจายะทัตถังเอวังปัสสะปิกเวสุตตะวะอริยสาวโกรูปัสเมงปินิพินันติเวชนายาปินิพินตันติสัญญายะปินิพินตันติสังคาเรสุปินิพินติววญานัสเมงปินิพินตินิพิทังวิรัชติวิรักขาวิมุตติวิมุตตะเมง ม,มุตตะมีติยานังโหติคินาชาติวุติตังพระหามะจะริยังกตังกรนีิยังนาบรังอิทัตตาญาติปชานาติติอิทะมะโพจะพคกวาอะตะมะนาปจาวัวคียาวิคูปะวัตโตปสิตังวินันถุงอิมัสมิจะปานะเวยากระตธรรมิพญามาเนปจวัวคียานางวิคุหนังอานุปทายะอะสะเวหิตะอาสะเวหิจาาิตา,านิวิมุติิงสุติ สิบสี่บทสวนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังธรรมยังพรกวาสัสเกสุวิหารติกะปีรัตวตุสม,มิงมหาวเนม,มหาตาพิส,าามมพสุสัำเคนะนาิงปัจจามณีพิิปุสติเหติสเปหิวะอาราัาาราติหิทัศสหิจะโลกาธาตุเหิเทวะใจเยืิกเย็นนสนิปติตาโหติพรกวารันทัสนายาภิขุสังกาจะอัจโขตตุนังสุตตะวาสาวกกายิกานางังเทวนังเอตทะโธสิอายังโขพรกวาสัสเกสุวิหารติกะปีรัตวตุสมิงมหาเนห มหาวเนมหาตาพิกูรสาเคนาสติมาจามติหิพิกูรสาเตหิสาเปหิวะอาหันเตหิท้าสหิตาโลกาธาตุหิเทวตาเยวิเยนาสันิปติตามโหติพระกวาตังทัสนายาภิกูรสังกัจจยันุนะมายัมปิเยนาพระควาเจนุปะสังกะเมยยามะอุปะสังกามิตวาพระวตโตสติเกปะเจกะพาถาภาเสยยามาติอตโขตาเทวตาเสยยาทาปินามะพรวาปุริโสสามัชชิตัง วาผ้หางปะสาเลยะปะสาอิกตังวาผ้หางธรมิเชยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอัตตาะหิตาพระวตโตปุระโตปะตุระหังสุอะระโคตาเทวตาพระวตตังอาภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐสุเอกามันตังนิตาโขเอกาเทวตาพระโตสถิเกอีมังกะทังอาบาสิมหาสัมโยปวะนะสามิงเทวกายาสัมคตาอาคตัมมะหะอีมังธรรมะสัมยังทักกิตาเยวะอาปา ลาชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาะกโตสันติเกอิมังกะทังอาภาสีตันละพิกโวสะมาทหังสูจิตตังอัตโนชุกะมังสุสาราทีวะเนตานิขะเนตวาอินทะลิยานิละขันติปฏิตาติอตโขอปราเทวตาปกโตสันติเกอิมังกะทังอาภาสีเชตวาคีรังเชตวาปิถังอินทะคีรังโอหัจมะมีชาเจเจรันติสุทธาวิมาราจขุมาตา สุตันตาสุสูนาคติอาตโขอปารถิวตาพระโดสตริกมังคตังอาภาสีเยเกจีพุทธังเสนัาคตาเซนะเดคะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมะนุสังเทหังเทวกายังปะลิภูเรสันติติอาตโขพระควาภิกรอมันเตสีเยวิเยนะพิคเวทัสสุทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสถานิปติตาหุติตถาคตังทัสสนายะภิกุสังกัจจะ เยปิเตวิโกย์ไเหตุสูงอาติตามัทานังอัฏโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควาตานังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสนิพติตาไอเหตุสูงเสยยาธาปีมายหังเอตระหิเยปิเตวิกเวยพระวิสติอาณาคตามัทานังอัฏโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควาตานังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสนิพติตาพระวิสันติเสยยาธาปีมายหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายันังนามานิ กิตตยิสสามิพิกเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาสะสัททุกังมานะสิกาโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตวิภูภควโตปัจจโสสงภควาเอตถะโวจะสสโรกะมนุตกะสามิยะถาภุมมาตัทธิตาเยสิตาคือขพรังปะหิตตาสมาหิตตาปุโทสิหาวะอาลินาโลมะ หังสาภิสัมพุนโนโอทาะตะมะนะสาสุสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาภิโยปจัจ,จสเยตยตตะวันเนกปิรัตวะเวตาตะมันติสัธาสาวเกส,สัสเนลาเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาสาภิกโกเตจะอัตตปะมกกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสะปะเตเตสปาตุลาหุยาณังอามานุสานะพระสนัง อเปเกสตามัตถุงสหสังอาทะสัตตลิงสตังเอกเสสะสังอามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตามัตพุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัดจะสฟังอภิยักวาวังคิตาวานาจักุมาตโตมันติยิสตาสาวเกสาสนลาเตเทวกายาปิกันตาเตวิชารตาปิกบโวเยโวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตะสหสาวยักขาภุมมาปิละวัทวา ที่มันโตที่มันโตวันนามันโตรัโนโมธรรมนาภิกรรมมุขขเหนืสัมติงม้านั่งชาสหัสสาเหมะวตาญาขานันดาวนิโนที่มันโตที่มันโตวันนามันโตรัโนโมธรรมนาภิกรรมมุขขเหนืสัมติงม้านั่งสตากิลาติสหสาญาขานันดาวนิโนที่มันโตที่มันโตวันนามันโตรัโนโมธรรมนาภิกรรมมุขขเหนืสัมติงม้านั่งอิจเจโสภะสหะโสภะสหสาญาขานันดาวนิโนที่มันโตที่มันโตวันนามันโตรัโนโมธรรมนาภิกรรมมุขขเหนืสัมติงม้านั่ง เวสนาิตาปัจจัตตายขานันตวานิโนที่มันโตสิมันโต,ว,ตวนาวันโตสิ่งโมธรรมนาปิกรรมุขปนานังสมติงวานั่งกุมพิโรกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุระสาริเวสนางวิญโยนางสัตตาสหาสังยักขานางปะยิรูปาสติกุมพิโรราชาคายิโกสภคาสมติงว่านังปุริมะจะที่สังราชาทัตตลโทปะสาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายาติิโสปุตเปิศาพาวุทัตมามาปรา อิทธิมันโตทิฏิมันโตวนามันโตยัสิโนโมธรรมนาภิกษุมุงขุนหลงสัมปติงวนังทักกินนายจัตถิสังราชาวิวหะโหตับปัสสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตวิสสะภาโวฉะมามามภราทิมันโตทิฏิมันโตวนามันโตยัสิโนโมธรรมนาภิกษุมุงขุนหลงสัมปติงวนังปัจฉิมมะจัตถิสังราชาวิลุปะโขปัสสตินาคันังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตวิสสะภาโวอินทนามามภราทิมันโตทิฏิมันโตวนาันตโยินโมมธนาิกมันโตยัสิ อุตรัตจะทิสัมราชากุเวโลตับภาษสติยาักานังทิปติมหาชัยยัสสิโสปุตตสิตสาพโวนเตมามาปราชิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยัสสินโมวทวนาภิกรรมุพุทธนาถมติวะนังปุริมาทิสังทัตรัตโตตะกินเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรุปโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตโเรเตมหาราชาสามัมมันตาจตุโรทิสา ทัทละมานาอัฏฐสุวรนเกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสาธามายากุเตทุเวเตตุวีพูจะว,วิพูโตสหะจันทนโนกามเสโทจักินุมาถูนิมาถุจะปานาทโทโอปามโยจากเทวะสุโตจากมาทาริกิตาเซโนจักกันทพโณโรรชาชาชโนสโพ อาคูวนจัตสิขโขเกเจวะตินพารูสุยวัชชะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัปาะสาราชุปิโมธามานาภิกขม,มุงพุทธาสม,มิงวะนังอาตาคูณะพาสานาคาเวสลาสาหตัชกากรรมเพรศตตราอาคูปยาคาสาหยาติพิยามุนาทัตลัตธาจะอาคูนาคาญาสิสโนเอราวันโนมหานาโคลโศคาสพิมพิงวะนังเยนาคาราเจสาสหลั หรันติทิพาธิชาปะคีวิสุทธะจักขูเวหายะสาเตวะนะมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังภะยันตา,านาคาราชานะมาสิสุปนตโตเคมะมะกาสิพุทโธสันะนห,หิวาจาหิอุปาวะายันตานาคาสุปนาสารณะ,ะมะังสุพุทังคิตาวชิระหัตเทนะสามะ สัมุทังอสุลาสิตาพัตโลวะสาวะเซเจีิมันโตยัสสินกรักกัญชามาอภาิสมาอาสุลาทานะเวขาสาเวปาจิตติสุจิตจจะปาหาราโทนมุจีสหสัตตจจาภาริปุตตนังสเพเวโราจานามกาสันนาิตวาพาลิเนเซนังลาหุปทะมุปะคา,า,ามุงสามาโยธานิพัทันเตพี่คุณนังสัิ๊กติงนัง อาโปจเทวาปัตวีจเตโชวาโยตัธกมุงมารุนาวารุนาเทวะโสโมจะยะสสาสะหะเมตากรุณากกยิกาอาคูเทวยะสิโนทสิเตเจถาขยาสเปนันตะวนิโนที่มันโตทิติมันโตวันนนวันโตสินโนโมธรรมนาพิกามุงพิหนังสามิงวนังเวทูจะเทวาสาดีจะอาสมาจเตวยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทามาคูุรกิตาสุยะสูปะนิสาเทวาสุยะมาคูุรกิตานักั ตานีปุรคิตตวาอาโคมันทะวารหักกาวสุนังวัโวเสโทสัพโกปะคาปุริทะโททเีเจซะถากา,ายาสะเพนันตะวัน,นโนที่มันโตที่สิมันโตวนาบันโตนีสิโงมธรรมนาพิกามุงกุณังสมติวะนั่งอรคูถาภูเทวาชะระมักิสิขาลิวะอ,ร,อ,ร,อริทักกาจะโรชาจะอุมาอุป,ปนณิพาสินโนปารุณาสะธรรมมาจะอจุตตาจะอเนชากาสุเลย,ยะลุจิลาอาคูอาคู วาสวันเนสิโนทัสเซเตท่าถาคยาสะเปยนันตวัน <ican intens> ิโนอิทิมโตทิสิมโตวนะมันโตทิสินโมธรรมนาภิกษุมุงขุนหลังธัรมจิงวะนังสามานามหาสามานามานุสามาทุสุตตมากิทธาปะทุสิกาอากูอากูมโนปะทุสิกาอระคูหาญโยเทวาเยจโรหิตตวาสิโนปะรคามหาปะรคาอากูเทวายสิโนทัสเซเตท่าถาคยาสะเปยนันตวันิโนอิทิมโตทิสิมโตวนะมันโตทิสินโมธรรมนาภิกษุมุงขุนหลังธัรมจิงวะนัง สุกากาลุกมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหาโอตาคายญหาปามโมคาอาคูเทววิจักขนาสะทามัตตาหาลักขชามิสกาจยสะยัสสิโนชนะยังอาคาวัชุนโนโยทิสาอะพิวสติสะเตเตทัคยะทะเซเตท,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 ทะสะถากายาสะเพน,นันตะวันิโนที่มันโตที่สิมันโตว,วันนามันโตที่สิโนโมธรรมนาวิกรมุขนาธรรมจิงวะนังเคมียาตุสิตายามากันทะกาจยัสสิโน สัมพิจการารามาเสธาโชตินามาจาสวานิมานาราตินโนอาคูอัตคูปรารนิมิตาทัศเตเตศากายาสพเพนันตวันนิโน,โนที่มันโตที่มันโตวันนาวันโตทัโนโมธมนนาพิการมุงขึหลังสัมปติงว่านั่งสัตเจเตวานิกายาสพเพนนันตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทิสาสหาปาอุทชาติวะคีลังโอคะเตนะมะนาสวังทักเคโมูคาตรังอนนาคังจันทวะอาสิ ตาติตังสุภะหะมาประมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสนังกุมโลติโสจะโสปะคาสนิจิงวะนังสหะสาะพระหะมะโรกานังสามะกาังมะหาพระหะมาพิติทติอุปป,ปัปโนติมันโตภิสะมากายโยยัสสิโสทะเซทะอิสราอาคูปัจเจกวาสาว,ะสะวัตติโนเตสัจมะมัจะ โตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเจจัสพเพอภิกันเตสิทเจเทเวสภะระหัมเกเกมระเซนาภิกามิปัส,สกณาณหาสาัสะมถิยังเอทะคันาหตถะพันทะราเคนาพันธามตุโวสมันตาปาริวาเลทะมะโวมุจจิทะโกจินังอิติตัถะมหาเสนโกรณาหาเสนัางอาเปสยัยป,ปานินาตระมาหาจะสรังกัตวานะ เพระวังยะถาปะวุสักโคมโคธนะยันโตสวิชุโกตะทาโสปบจุทาวัติสังกุธโธอสยังวะเซตจัจะสัพพังภิยะยาวควะกิตาวะจัจขุมาตโตมัจตสิสตาสาวกเกศเนรลาเตมรา,าสินาพิกัรตาเต,ะตะวิชาถาพิาโวเดจะอตัตปามะกอลงสุดตะวันพุทธะสาสนังวีตราเกหิปะกมุงเนสังรโรปีชยุงสเพวิชิตะสังฆามา พระยาติตายาสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกกาเตชะเนสุตาติ